วันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิพัฒนะแก้วกุก ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอวังสามหมอ ได้มอบหมายให้พนักงานช่างและผู้ช่วยช่าง ตรวจสอบและบำรุงรักษาระบบจำหน่าย หลายแยกบ้านสมสวัสดิ์ บ้านวังทอง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งก่อนการปฏิบัติงานได้ทำกิจกรรม เค วาย ที เพื่อค้นหาอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะปฏิบัติงาน ซึ่งมีการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ปรับสายแรงสูงที่หย่อนยานไม่ปลอดภัย สอง เปลี่ยนดร็อปเอาท์หม้อแปลงที่ชำรุดเสื่อมสภาพจากการใช้งาน สาม เปลี่ยนลูกถ้วยแรงสูงที่แตกชำรุดบริเวณบ้านสมสวัสดิ์ สี่ ตัดต้นไม้ที่เป็นจุดเสี่ยงตามระบบจำหน่าย ระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร โดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลผาสุก และทีมผู้รับจ้างตัดต้นไม้ การปฏิบัติงานในวันนี้ นอกจากจะเป็นการบำรุงรักษาระบบจำหน่ายไฟฟ้าแล้ว ยังเป็นการป้องกันระบบจำหน่าย ลดการเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องในระยะยาวที่ยั่งยืนอีกด้วย พี อี เอ มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย